อืม พร้อมยัง
ของที่บ้านมันเสียหมดอย่างนี้เลยเหรอ
น่าหน่ะเดลุงผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันเสียเยอะขนาดนี้แต่ด้วยฝีมือของผม เตรียมตัวได้เลยลุง ห้า สี่ สามสองทึนตรึนตึนตึนตึน ความเย็นธรรมชาติ เป็นยังไงลุง
โอ้โห มันพัดแรงกว่าเดิม
แน่นอน
ปิดเถอะหนาว
ลุงรู้จักออโต้จูนเปล่า ชอบเพลงอะไรไก่จ๋าสายันสัญญาแบบเวอร์ชั่นรีมิกซ์ ไก
ไก่จ๋าไก่จ๋า
่ จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เรียบร้อยหมดแล้วลุง วิทยุเครื่องเล่นแผ่นพัดลมหม้อหุงข้าว ทุกอย่างที่เคยพังตอนนี้
แล้วเราเนี่ยทำได้หลายอย่างนี่เก่งเหลือเกินนะไปเรียนที่ไหนมาเหรอ
ไม่ได้เรียนลุง ผมโตมากับพ่ออ่ะผมก็เรียนกับพ่อพ่อก็สอนมาตั้งแต่เด็ก โอ้ หนาว
พ่อคงจะภูมิใจในตัวนายมากนะ
ลุงคิดงั้นจริงเหรอ ลุงคิดว่าพ่อผมจะภูมิใจเหรอ ที่ผมโตมาแล้วเป็นแบบนี้
ทำไมถึงคิดอย่างนั้น
ไม่รู้ดิลุง คนรอบตัวผม ไม่มีใครภูมิใจในตัวผมเลยสักคน แล้วลุงอะ ลูกหลานลุงไปไหนหมดอะ